ขอฝากนะครับ เด็กสาวคนนี้ครับผม นางเอกน้อยเสียงตาสะออนไลน์น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหก กับซิงเกิลแรกในชีวิตครับ หลานยางามบอ
จำหลานได้บ่อีน้อยๆคนดื้อของยาที่เคยว่าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักห้อง มื้อนี้ดินฟ้า เพิ่นได้ยินเสียงใจเฮาสอง จังมาโจมมาจ้อง ดึงขึ้นจากหลุมความจน มาในคราบคน ผู้เป็นพ่อพาต่อทางฝัน สอนเฮียนเขียนอ่านบังแยงพระบูพามน ให้ชีวิตใหม่ มอบวิชาชีพเลี้ยงตน ให้เดินบนถนน เส้นทางที่ใจใฝ่ฝัน หลานยางามบ่ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ใส่บ่ฮู้สิไปฮอดไสแต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห้งใจให้หลาน ไปสู่ความฝัน ดนดนเด้อยา หลังคาเฮือนหัว ป่ามันที่หลานโต ใหญ่ เจ้าบองเติมใจผ้าใบบางฝนตกมา หลานสิเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ขันมีวาสนาได้เป็นศิลปินสิสื่อสินตรงงามงามมาฝากยาเด้อ สวัสดีค่ะ หลานยางามบ่ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ใส่บ่ฮู้สิไปฮอดไสแต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่า นั้นอยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจให้หลานไปสู่ความฝันดนดนเด้อยา หลังคาเฮือนหัวป่ามันที่ลานโต ใหญ่ เจ้าบองเติมใจ ผ้าใบบางฝนตกมา หลานสิเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ขันมีวาสนาได้เป็นศิลปินสิสื่อสินตรงงามงามมาฝากอย่าเด้อขันมีวาสนาได้เป็นศิลปินสิสื่อสิน ตรงงามงามมาฝากอย่าเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวดสวดให้ลูกสาวในพี่น้อง นิ่งๆนะลูก เอาพอติดปีกให้แล้วโบยบินไปน้ำมะล่ำเสียบีหก อยู่ข้างๆพ่อไปโดนๆได้ลูกเด้อ
จ้า
ครับไปอีหลาบอกกับพี่น้องในลูกย่างไปน้ำบอกไปพร้อมนี่มาจังรี่แหลกเอา <laughs> เอ้ยคนเก่งไป ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอ้ย ไปอีหลาไปทางแดกควันเฮ้า เอา ทางปีกก็ได้เอา
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมที่เมตตานะครับน้องอาอายสกุณาพรนะครับ เอาอีหลาอีบอติถือซอยอีหลารับเลยได้อลูกเอาลองเพลงไปน้ำรถอาจารย์บานี้เอา
แต้มบอกลา กัน อาทิตย์ขึ้นกอดไทยในสยามวิวงามงามมือนี้เพื่อน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวของเจียมมือนี้คนรักรายืนเทิงผาเบิดแห่งลาลอยมีไม่จอยผสมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใส่ว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ล หอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบอกเก่ง ทางขอบคุณค่ะ ยืนคอยท่าผมที่เลี่ยมพาแสงขึ้นงามเด่นเห็นแนวขวดราวมันเจ้าอยู่ใจลัดลงไว้มีไม่ของแขนเอิ้นว่าแฟนหวานกันเลิงลาคนมาทาน้ำตาย่อยหลังพี่หวังหักหลงมาสมน้องหา แหง ตาวันแดงหัวรักมันใหม่ ผ้าแต้มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นทางใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผ้าเห็นไหมบักหนาง่ายเทนอ ใจชายหมดความหมายคือหมอกถูกแสงความหักอ่อนแหงมาลาลอยทางใจ ภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปบ่คือพงกันลาวน้ำตาไหลพังยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึง ลมหนาวตำหัวใจตึงล้างความคิดถึงกระดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันปวนเจ้าเจ้าหนาวหอนตึมใส่กันมีคนกอดกันละให้โลกคนหูเย็นแค่ครัวเซลฟี่วันช้ำอายจะดำช่างทำลงได้ คนเพลงผ้าบาดใจ เจ็บเพื่ออายเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาอาจารย์เบิร์ดสคริปต์โรตี สคริปต์ป้อนนุไหมครับ เอาแม่ห้างน้อยครับให้น้องอาไอจากผลงานเพลงหนึ่งกันแล้วกันครับผม เอาแม่ห้างตัวน้อย
ปลื้มจังเลยแล้วเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็ว่ากังวลมนใจจริงเนาะก็เฮาเป็นแม่ห้างน้อยบอกกันไปซอยกลางก็เลยขี้หนักสินอบอกค่อยมั่นใจอ้อยในตัวเองแม่ห้างจังเฮาจึงได้แต่ต้องสงสารตัวเองพี่มาเจ้าแจ้เจ้าแจ้ยันแต่บ่จริงบ่จริงยันแต่ว่าน้องบ่เฮงยันถูกเมียงพวกเป็นแม่ห้างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่แนมระปังคือคำลำพังแม่ห้างจังคอยจึง แต่งอยไรวานโอนาที่ไอมาจาตานแม่นมันกี่เปอร์เซ็นต์น้องไม่หันนางบ่ได้เป็นของนิ้วมันไอบ่ซิวก็ตาน้อยที่ไอมาจ้าจอยยันไหลคำเอ้ยชิงตายันไอ้ตมแม่ห่างให้โตข้างว่างคำละคำเอ้ยประวัตินางเคยพ่อเคยผ่านคันจริงใจต้องการจะไก่อีลีลอบอกสิน้อยอย่ากมพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยมาเลยเนื้อฉันนี่แกโซกันคันขาดสบการดอกกสิสอนทุกตอนตำราสิบอกขั้นตอนวิธีก็นอดอกว่าอยากลองอยากลุ่มและรอก็ขอไปเป็นคู่ซะมาขอกับน้องนี่ลาผัวตัวน้องนี่ตัวคนเดียวบัดนี้บ่ห้างบ่เหี่ยวมาเล่นบักเลียวชะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนเคียงกา โอนาอันแม่ห้างวันนั้นละพานโลมาดนรักคนนี้เป็นส่วนมาและปีคนเปรียวหรือเดียวมีบ้างนะเดินทางมาพอแฟนหมอลำลูกหล่อขั้นใดออได้ออได้ออขั้นใดออได้ออได้ออขั้นใดออจะตามเป็นตามเบิร์นหากะบ่แค่ลิสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่างเถอะนะ อยากลองอยากลุ้นละรอก็ขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี่ละเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวกับตีบ่ห้างบ่เหี่ยวไม่เล่นบักเลี้ยวชะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนเคียงกัน โอนาอันแม่ห้างว่าน่ะละพานลงมาดนรักคนเดียวเป็นส่วนมาหลายปีความเปรียวหรือเดียวมีบ้างนะเดินทางมาพอแฟนหมอลำลวบหล่อขั้นใดอ๋อได้อ๋อได้อ๋ออ๋ออ๋อขั้นใดอ๋อได้อ๋อได้อ๋ออ๋ออ๋อขั้นใดอ๋อจะตามไปตามเบิร์นห่างกาบอกแค่ลิสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนะ ขอบคุณค่ะ